ดึงดึง ดึงดึง ดึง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 นี่คือคลิปที่จะแสดงให้เห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าที่คุณคิด ถ้าเปรียบเทียบว่าฉลามคืออนุภาคของบุหรี่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะองคมนตรีเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 29 จังหวัดศรีสะเกษพร้อมติดตามผลการดำเนินงานด้านการศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตนักเรียนค่ะ เมื่อเวลา 13:30 น.ของวันที่ 2 กรกฎาคม 2568 ค่ะพลเรือเอกพงเทพหนูเทพ องคมนตรี เดินทางไปยังโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 29 จังหวัดศรีสะเกษอำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษเพื่อตรวจเยี่ยมติดตามผลการดำเนินงานตามพระราชดำริด้านการศึกษาและพัฒนาคุณภาพชีวิตของเยาวชนในพื้นที่ห่างไกล ในการนี้นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการคณะครูนักเรียนให้การต้อนรับอย่างพร้อมเพรียง โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 29 จังหวัดศรีสะเกษเป็นหนึ่งในโรงเรียนตามโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งมุ่งส่งเสริมและสนับสนุนเยาวชนที่ขาดแคลนหรือด้อยโอกาสให้ได้รับการศึกษาและพัฒนาศักยภาพอย่างรอบด้านโดยจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 รวมทั้งมีการจัดฝึกทักษะอาชีพควบคู่เช่นการแปรรูปอาหารการตัดเย็บเสื้อผ้างานไม้และการเกษตรผสมผสานเพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้ในอนาคต นอกจากนี้โรงเรียนยังจัดกิจกรรมด้านกีฬาและการเรียนรู้นอกห้องเรียนอย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตและส่งเสริมสุขภาวะของนักเรียนโดยมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีนักเรียนสามารถเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาและได้รับทุนการศึกษาหลากหลายประเภทรวมถึงการสอบวัดผลทางการศึกษาระดับชาติหรือโอเน็ตมีแนวโน้มดีขึ้นอย่างต่อเนื่องในโอกาสนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ได้เยี่ยมชมห้องเรียน ห้องฝึกอาชีพ ห้องอาหาร โรงนอน และพื้นที่เกษตรของโรงเรียน พร้อมทั้งพบปะพูดคุยและให้กำลังใจนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา พร้อมทั้งได้กล่าวชื่นชมในความมุ่งมั่นในการดำเนินงานของโรงเรียน ซึ่งเป็นการสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใยในโอกาสทางการศึกษาของเยาวชนไทยทุกคน อย่างไรก็ตามโรงเรียนยังคงมีข้อจำกัด และความต้องการรับการสนับสนุนในหลายด้านอาทิ การซ่อมแซมอาคารเรียนที่ทรุดโทรม อุปกรณ์การเรียนการสอนที่ไม่เพียงพอ และงบประมาณในการจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะอาชีพเพิ่มเติม ซึ่งองคมนตรีจะได้นำความเห็นและข้อเสนอแนะ เสนอต่อสำนักราชเลขาธิการเพื่อนำขึ้นกราบบังคมทูลต่อไป โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 29 จังหวัดศรีสะเกษได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างต่อเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งในด้านอาคารสถานที่ ทุนการศึกษา อาหารกลางวัน และการดูแลด้านสุขภาพของนักเรียน ซึ่งล้วนเป็นพลังสำคัญที่ทำให้เยาวชนกลุ่มนี้ สามารถเติบโตเป็นพลเมืองดี มีคุณภาพและดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมั่นคง ในการนี้องคมนตรีได้ฝากความห่วงใยไปยังนักเรียนทุกคน ขอให้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน มีความเพียรพยายาม และน้อมนำพระบรมราโชบายไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต เพื่อเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาท้องถิ่น และประเทศชาติในอนาคตค่ะ ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษขับเคลื่อนพลังอสมมั่นคง สาธารณสุขเข้มแข็ง เพื่อคนไทยห่างไกลโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCDs ก่อนเข้าสู่ระบบการรักษาช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพของประเทศค่ะ เมื่อเวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 2 กรกฎาคม 2568 ค่ะ ที่หอประชุมเทศบาลตำบลโพกระสัง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข ได้ลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษโดยมีนายทวีศักดิ์ทรงอยู่ รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ นายแพทย์ธนงวีระแสงพงศ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษพร้อมคณะ และเครือข่ายอสม.กว่า 1,500 คนร่วมให้การต้อนรับ ซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้ประกาศขับเคลื่อนพลังอสม.มั่นคง สาธารณสุขเข้มแข็งเพื่อคนไทยห่างไกลโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCDs ก่อนเข้าสู่ระบบการรักษา เป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพของประเทศ ด้วยการนำศักยภาพของเครือข่ายสาธารณสุขทุกภาคส่วน รวมถึงอสม.ในการส่งเสริมป้องกัน และควบคุมโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ NCDs ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของประเทศที่สามารถป้องกันได้ ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพให้เหมาะสม โดยจากงานวิจัยของกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับ WHO ในปี 2562 ระบุว่า คนไทยเสียชีวิตด้วย NCDs ปีละกว่า 400,000 ราย และสูญเสียต้นทุนทางเศรษฐกิจกว่า 1.6 ล้านล้านบาทต่อปี หรือร้อยละ 9.7 ของ GDP โดยเป็นค่ารักษาพยาบาลทางตรง 1.39 แสนล้านบาท และความสูญเสียทางอ้อมอีก 1.5 ล้านล้านบาท จึงจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขย้ำว่า ปัจจุบันมีอสม.ซึ่งเป็นเครือข่ายภาคประชาชนกว่า 1,70,500 คน ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศ และจะพัฒนาศักยภาพให้เป็นแกนนำสุขภาพของชุมชน ในการส่งเสริมป้องกันและควบคุมโรค NCDs เชิงรุก โดยการให้ความรู้สร้างความตระหนัก จนเกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ รวมถึงเป็นผู้ประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ในฐานะหมอคนที่หนึ่งช่วยยกระดับระบบสุขภาพปฐมภูมิให้คนไทยห่างไกลโรค และภัยสุขภาพ ลดอัตราการป่วยด้วยโรค NCDs ก่อนเข้าสู่ระบบการรักษา ด้วยหลักคิด NCDs ดีได้ด้วยกลไกอสม.พร้อมสนับสนุนดูแลให้มีความก้าวหน้ามั่นคงและยั่งยืน โดยจัดทำพระราชบัญญัติอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านพุทธศักราช เพื่อช่วยดูแลทั้งในเรื่องค่าป่วยการและสวัสดิการต่างๆ เป็นการตอบแทนอสม.ทั้งประเทศค่ะ และผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 14 ติดตามการสอดส่องโครงการของกทจ.ศรีสะเกษเพื่อให้เกิดความคุ้มค่าและเกิดประโยชน์ ตามเป้าหมายของโครงการภาครัฐค่ะ เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2568 ค่ะ ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษนางสาววรพันธ์เลิศไกล ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ 14 ในฐานะประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดศรีสะเกษหรือกทจ.ศรีสะเกษได้ร่วมประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดศรีสะเกษติดตามสอดส่องโครงการภาครัฐของกทจ.
โดยมุ่งหวังให้เกิดความคุ้มค่าและความปลอดภัย มีมาตรฐานในการทำงานเพื่อประโยชน์สูงสุดของสาธารณะ ซึ่งส่วนใหญ่โครงการที่น่าเป็นห่วงคือ โครงการของสำนักงานโครงการชลประทานศรีสะเกษขณะที่โครงการไม่ค่อยจะมีปัญหาคือ โครงการของสำนักงานแขวงทางหลวง และโครงการสำนักงานแขวงทางหลวงชนบทศรีสะเกษ สำหรับการสอดส่องโครงการของกทจ.ศรีสะเกษในปี 2568 คณะกรรมการได้มีมติกำหนดการสอดส่องโครงการครั้งที่ 1 จำนวน 27 โครงการ และได้เสนอที่ประชุมให้ความเห็นชอบสอดส่องโครงการครั้งที่ 2 จำนวน 23 โครงการ รวมโครงการที่กทจ.ศรีสะเกษต้องร่วมกันติดตามสอดส่องรวมทั้งสิ้นจำนวน 50 โครงการ ซึ่งที่ผ่านมาได้มีการลงพื้นที่สอดส่องไปแล้ว 18 โครงการ คงเหลือจำนวน 32 โครงการ และที่ประชุมได้มีมติที่จะออกติดตามสอดส่องโครงการที่คงเหลือตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปค่ะ ด้านจังหวัดศรีสะเกษเปิดศูนย์แหล่งเรียนรู้พิพิธภัณฑ์เมืองและประวัติศาสตร์ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2568 ค่ะ เมื่อเวลา 13:30 น.ของวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ค่ะ ที่ภายในอาคารศูนย์อารยธรรม 3 แผ่นดิน จังหวัดศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดศูนย์แหล่งเรียนรู้พิพิธภัณฑ์เมือง ด้านประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีของสี่ชนเผ่าพื้นเมืองศรีสะเกษเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2568 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เครือข่ายภาคธุรกิจเอกชน พร้อมใจแต่งกายด้วยโทนสีเหลืองเข้าร่วมพิธีเฉลิมพระเกียรติอย่างพร้อมเพรียงเป็นหนึ่งเดียว ซึ่งอาคารแห่งนี้ในอดีตเคยเป็นอาคารศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษมีประวัติความเป็นมาที่สำคัญคู่จังหวัดศรีสะเกษมาอย่างยาวนาน ทุกภาคส่วนจึงได้มีมติเสนอ ให้จังหวัดศรีสะเกษพิจารณาอนุรักษ์อาคารแห่งนี้ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้พิพิธภัณฑ์เมืองด้านประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีของสี่ชนเผ่าพื้นเมืองประกอบด้วย เผ่าเขมร เผ่ากุย เผ่าเยอ และเผ่าลาว อีกทั้งต้องการให้เป็นพื้นที่เชิงสร้างสรรค์สำหรับเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ ตลอดจนประชาชนคนทั่วไป และนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเที่ยวในจังหวัดศรีสะเกษรวมทั้งเป็นการเสริมสร้างโอกาสการค้นคว้าหาความรู้ในเชิงสร้างสรรค์แห่งใหม่ของชาวศรีสะเกษโดยคาดว่าอาคารศูนย์อารยธรรม3แผ่นดินจังหวัดศรีสะเกษจะทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการปฏิบัติงานเป็นแหล่งรวมของความรู้ภูมิปัญญาประวัติศาสตร์จังหวัดศรีสะเกษและเป็นสถานที่ที่จะนำพานักท่องเที่ยวและชาวต่างประเทศไปสู่แหล่งการเรียนรู้อย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตค่ะ และสำนักงานลูกเสือจังหวัดศรีสะเกษจัดพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติครบ 114 ปีการกำเนิดลูกเสือค่ะ เมื่อเวลา 8:30 น.ของวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ค่ะเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาตินายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เชิญธงลูกเสือประจำจังหวัดเพื่อจัดพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติครบ 114 ปีการกำเนิดลูกเสือโดยสำนักงานลูกเสือจังหวัดศรีสะเกษได้จัดขึ้นภายในสนามกีฬาจังหวัดศรีสะเกษเนื่องจากวันที่ 1 กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันกำเนิดลูกเสือไทยตามพระบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2454 พระองค์ได้จัดตั้งกองลูกเสือขึ้นเป็นครั้งแรกที่โรงเรียนมหาดเล็กหลวงปัจจุบันคือโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยนอกจากนี้พระองค์ทรงพระราชทานคำขวัญอันเป็นอมตะแก่ลูกเสือว่าเสียชีพอย่าเสียสัตย์ วันนี้เป็นวันครบรอบ 114 ปีของการกำเนิดลูกเสือสำนักงานลูกเสือจังหวัดศรีสะเกษและสถานศึกษาในสังกัดจึงได้ร่วมกันจัดพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามของลูกเสือและเนตรนารีประจำปี 2568 เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในองค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวองค์พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยและเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระมหาวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติซึ่งมีลูกเสือเนตรนารีเข้าร่วมพิธีจำนวน 26 โรงเรียน 832 คนผู้บังคับบัญชาลูกเสือ 78 คนคณะกรรมการจัดงานอีก 107 คนร่วมทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามอย่างพร้อมเพรียงค่ะ จังหวัดศรีสะเกษสุดเจ๋งเข้ารอบ1ใน 12 จังหวัดลุ้นแชมป์โครงการอวดเมืองอวดจังหวัด ผ่านงานเทศกาลเพิ่มขีดความสามารถสู่เวทีนานาชาติค่ะ เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2568 เวลา 13:30 น.ค่ะ ที่ห้องประชุมสระกำแพงใหญ่ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดการประชุมคณะทำงานโครงการอวดเมืองอวดจังหวัดผ่านงานเทศกาล 2568 ตามโครงการเพิ่มขีดความสามารถผู้จัดเทศกาลไทยผู้สร้างสรรค์เทศกาลไทยสู่เวทีนานาชาติประจำปีงบประมาณ 2568 เพื่อเตรียมความพร้อมในการประกวดรอบต่อไป โดยมีนายทราตรีสิริรุ่งวณิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายพนัสจันคำหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนายประหยัดธีลาวัฒนธรรมจังหวัดนายรัฐวิทย์อังคสกุลเกียรติประธานหอการค้าจังหวัดเป็นผู้นำเสนอโครงการ Sound of ศรีสะเกษซึ่งเป็นหนึ่งในแนวคิดสร้างสรรค์ของจังหวัดศรีสะเกษก่อนเริ่มการประชุมพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทั้งภาครัฐภาคเอกชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกิจกรรมโอกาสนี้ดร.กัลยาณีธรรมจารีนายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวศรีสะเกษมอบหมายให้นายพิสิทธิ์สิริวิริยธนากรรมการสมาคมร่วมประชุมด้วยนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า จังหวัดศรีสะเกษได้เสนองานเทศกาล Sound of ศรีสะเกษเข้าร่วมโครงการเพิ่มขีดความสามารถผู้จัดเทศกาลไทยผู้สร้างสรรค์เทศกาลไทยสู่เวทีนานาชาติประจำปีงบประมาณ 2568 ของสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับงานเทศกาลประจำจังหวัดสู่ความเป็นเทศกาลของเมืองชัยเอ็กโปเพื่อส่งเสริมให้ประเทศไทยพัฒนาสู่ความเป็นประเทศแห่งเทศกาล Thailand as a Festival Country ที่ชูอัตลักษณ์เมืองและเศรษฐกิจท้องถิ่นมีความโดดเด่นของเทศกาลทางวัฒนธรรมและกิจกรรมด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ผลักดันให้เป็นเมืองน่าอยู่เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับชุมชนเจ้าหน้าที่รัฐที่มีภารกิจเกี่ยวกับการจัดงานเทศกาลและผู้จัดงานเทศกาลไทยในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยให้กับผู้ประกอบการและชุมชนได้อย่างยั่งยืนและจังหวัดศรีสะเกษได้ผ่านการคัดเลือกเข้าสู่รอบ 12 จังหวัดสุดท้ายเพื่อเข้าร่วมอวดเมือง Dream Pavilion ในงาน ทักก้าสเปซ 2025 ในวันที่ 8-11 กรกฎาคม 2568 ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กรุงเทพมหานคร ในรอบคัดเลือกเพื่อชิงชนะเลิศ โดยโครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาอัตลักษณ์จุดเด่นและคุณค่าของเมือง โดยใช้ข้อมูลเชิงพื้นที่ ข้อมูลทางสังคมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์เป็นฐานในการวิเคราะห์ ให้สามารถถ่ายทอดเป็นแบรนด์เมืองที่มีความชัดเจนและแตกต่าง โดยมีเป้าหมายเพื่อยกระดับการรับรู้ของเมือง ในระดับประเทศ และระดับนานาชาติ เพื่อสร้างกลไกความร่วมมือจากภาคีในระดับพื้นที่ และระดับนโยบายในการออกแบบกลยุทธ์ การสร้างแบรนด์เมืองที่เชื่อมโยงกับการพัฒนาเชิงพื้นที่ และเศรษฐกิจสร้างสรรค์อย่างยั่งยืน และเพื่อยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันและความพร้อมของเมืองไทยสู่เวทีโลก โดยใช้การสร้างแบรนด์เมืองเป็นเครื่องมือในการสร้างภาพลักษณ์ สร้างการจดจำและส่งเสริมการยอมรับในระดับสากลต่อไปค่ะ และปิดท้ายข่าววันนี้ค่ะ คณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์วุฒิสภา ลงพื้นที่ศึกษาดูงานด้านการเกษตรทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2568 ที่บริเวณไร่เรือนรัก ตำบลบักดอง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนายทวัชสุรบาล ประธานคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในการลงพื้นที่ศึกษาดูงานด้านการเกษตรทุเรียนภูเขาไฟ พร้อมด้วยสภาเกษตรกรภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 ราชธานีเจริญศรีโสธรประกอบด้วย จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดอำนาจเจริญ และจังหวัดยโสธร โดยมีนายธาตรีสิริรุ่งวานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนายเกษมสารศรีพลทองประธานสภาเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษนายสุวิทย์ร่วมรักประธานสภาเกษตรกรจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมรักประธานสภาเกษตรกรจังหวัดอุบลราชธานี นายวรรณาบุญกลมประธานสภาเกษตรกรจังหวัดอำนาจเจริญ นายจตุรงค์จันมาประธานสภาเกษตรกรจังหวัดยโสธรพร้อมด้วยพนักงานสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดทั้ง 4 จังหวัดได้ร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายของกลุ่มจังหวัดเพื่อระดมความคิดเห็นและกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาด้านเกษตรกรรมของภูมิภาคอย่างเป็นรูปธรรมในการนี้ได้รับเกียรติจากนายเดชานุตาลัยรองประธานคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์วุฒิสภาเข้าร่วมรับฟังข้อเสนอเชิงนโยบายจากสภาเกษตรกรจังหวัดและปัญหาเชิงพื้นที่จากกลุ่มเกษตรกรโดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรชาวสวนทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษเพื่อให้ข้อเสนอและเชิงนโยบายสามารถสะท้อนความต้องการของเกษตรกรในพื้นที่ได้อย่างแท้จริงและนำไปสู่การขับเคลื่อนเชิงนโยบายในระดับประเทศต่อไป หลังจากนั้นนายทวัชสุรบาล ประธานคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์วุฒิสภา พร้อมคณะก็ได้ลงพื้นที่สวนทุเรียนภูเขาไฟสวนบุญทรงของนายชนินทร์ ท้าวธงชัย ตำบลพลาน อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษเพื่อศึกษาดูงานการเพิ่มมูลค่าสินค้าด้วยการแปรรูปผลิตภัณฑ์ และลงพื้นที่สวนทุเรียนของลุงเวียง ของนายเวียงสุภาพ ตำบลพลาน อำเภอขุนหาญ ศึกษาดูงานการพัฒนาและยกระดับการบริหารจัดการแปลงใหญ่สวนทุเรียน พร้อมกับการพัฒนาสินค้าให้ได้มาตรฐาน GAP และการขึ้นทะเบียน GI โดยมีนายธาตรีสิริรุ่งวณิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษและนางสาววัลลีเจริญวิทธนเดชเกษตรและสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษให้การต้อนรับ และนำคณะศึกษาดูงานด้านการเกษตรทุเรียนภูเขาไฟอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร 0854950835
เลิกเหล้าได้3 เดือน เปลี่ยนไปเยอะเลย
คือมันไม่ชินเลยอะค่ะ ดูเป็นคนละคนเลย เมื่อก่อนตอนกินเหล้าขอบตาดำเพราะว่านอนไม่พอ แถมยังอ้วนลงพุงจนคนคิดว่าจะเป็นหมูอยู่ละ น่ะ
เลิกได้นะก็ดีแล้วครับ งดเหล้าแค่3 เดือนเองน่าจะใส ขอบตาก็ไม่ดำ พุงก็ยุบ สุขภาพก็ดี คือหมายถึงคนนะฮะ
ผมเลิกเหล้ามา3 เดือนแล้วครับ สุขภาพผมดีมากเลยนะครับ แล้วก็มีเงินเก็บ
ทนมาได้ต้อง3 เดือน สู้ๆนะครับ
แล้วก็ยังมีซิกแพคด้วยนะครับ
ก็ตามนั้นแหละครับ งดเหล้าเข้าพรรษาแค่3 เดือนเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่เลย